ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 13 พฤษภาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ มุสซ่า เดมเบเล่เหมาะไหมแมนยูจะทุ่มซื้อ 2,400 ล้านบาท โดยทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมั่นใจมาว่าจะเอาชนะเชลซีที่คู่แข่งร่วมศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะฮะในการคว้าตัวมุสซ่า เดมเบเล่กองหน้าตัวเก่งของโอลิมปิกลียงมาเสริมทัพในฤดูกาลหน้าด้วยค่าตัว 60 ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,400 ล้านบาทกันเลยทีเดียว โดยปีศาจแดงตามเฝ้าดูหัวหอกวัย 23 ปีคนนี้มานานแล้วนะฮะ แล้วก็ในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมาโอเล่ กุนนาร์ โซลชาคนนี้นายใหญ่ของเราแห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดก็ส่งแมวมองไปดูฟอร์มมาแล้วถึง 3 ครั้ง ซึ่งโซชาเชื่อมาว่าเดมเบเล่คนนี้จะเป็นตัวแทนที่ยอดเยี่ยมตำแหน่งเบอร์ 9 ของทีม หลังจากที่ขายโรเมลู ลูกากูดาวยิงทีมชาติเบลเยียมไปให้กับอินเตอร์มิลานเมื่อซัมเมอร์ปีที่ผ่านมา นอกจากนั้นชองมิเชล โอราสประธานสโมสรลียงนะฮะยังยอมรับมาว่าเดมเบเล่มีโอกาสสูงที่จะย้ายสังกัดอีกด้วยหลังจากที่ทีมไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าหลังลีกเอิงตัดจบซีซั่นไปแล้ว ทั้งแมนยูและก็เชลซีที่ผมอยากได้เดมเบเล่คนนี้มาล่าตาข่ายหลังเจ้าตัวทำไปทั้งหมด 16 ประตูจากการลงเล่นในลีกเอิงฝรั่งเศสนะฮะฤดูกาลนี้ 27 นัดและยิงรวมทั้งหมด 26 ลูกจากการลงเล่นทั้งหมด 48 เกมในทุกรายการกันเลยทีเดียว โดยทางปีศาจแดงขาดกองหน้าตัวเป้าจนต้องไปยืมนะฮะโอเดียนนิกาโรหัวหอกชาวไนจีเรียคนนี้มาจากเซี่ยงไฮ้ซนหัวสโมสรดังในศึกไชนีสซุปเปอร์ลีกและยังไม่แน่ใจว่าจะซื้อขาดไหมหลังจบซีซั่นนี้ และนี่คือสถิติของเดมเบเล่ในฤดูกาลนี้ที่ดูแล้วน่าจะคุ้มค่ากับตัวระดับท็อป 60 ล้านปอนด์เลยทีเดียว ตัวเขานี้ลงเล่นลีกเอิงทั้งหมด 27 นัดทำประตูได้ทั้งหมด 16 ประตู ทำได้อีก 2 แอสซิสต์ลงตัวจริงทั้งหมด 86% โอกาสยิงสำคัญต่อเกมที่ 2.02% สัมผัสบอลในกรอบเขตโทษนะฮะคู่แข่งต่อเกมอยู่ที่ 3.67 นั่นเอง ส่วนสไตล์การเล่นของเขาเดมเบเล่คนนี้เล่นได้ทั้งหัวหอกตัวเป้าในระบบ 4-3-3 หรือเล่นกองหน้าคู่ในระบบ 4-4-2 ก็ได้ทำให้สามารถเล่นเข้ากับระบบของโซชาหากย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนอกจากนั้นดาวยิงชาวฝรั่งเศสคนนี้ยังเป็นนักเตะที่วิ่งหาช่องได้ดีและเปิดทางให้กับเพื่อนร่วมทีมขึ้นมาสอดแทรกทำประตูได้อย่างดีเยี่ยมอีกด้วยนะฮะ ส่วนอนาคตทีมชาติฝรั่งเศสของเขาหนึ่งเหรอจาก 26 ประตูที่เดมเบเล่ยิงในซีซั่นนี้มี 2 ลูกที่ทำให้ทีมชาติฝรั่งเศสของเขารุ่นอายุต่ำกว่า 21 ปีโดยเจ้าตัวได้รับการคาดหมายมาว่าจะมีโอกาสก้าวไปติดทัพตราไก่ชุดใหญ่ในอีกไม่นานนี้อย่างแน่นอน โดยเดมเบเล่คนนี้แสดงให้เห็นมาว่ามีพัฒนาการที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆโดยฤดูกาลนี้มีค่าเฉลี่ยทำประตูได้ 0.55 ลูกต่อเกม เพิ่มจากซีซั่นก่อนที่มีค่าเฉลี่ยทำประตูได้ 0.42 ลูกต่อเกม หรือประมาณ 22 ประตูจากทั้งหมด 52 เกมกันเลยทีเดียว นี่นะผมก็เป็นการพูดถึงนะฮะมุซ่า เดมเบเล่ของโอลิมปิกลียงคนนี้จะคุ้มค่าตัวกับที่แมนยูจะทุ่มไหมนะครับผมซึ่งดูแล้วก็น่าจะคุ้มอยู่นะฮะงานนี้ต้องรอดูกันต่อไปว่าเดี๋ยวนี้จะเกิดขึ้นจริงไหม เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ไม่เห็นจะเจ๋งเลย อดีตแข้งหงแขวะตำนานแมนยูฝีเท้าด้อยกว่าอองรีต่างหาก งานนี้มีดราม่าพุ่งกระฉูดแน่นอนนะผมเมื่ออดีตกองกลางคนดังของหงแดงในยุค 90 เปิดปากพูดถึงประสบการณ์ที่เคยดวลกับตำนานแข้งของแมนยู โดยระบุว่าไม่ได้มีฝีเท้านะผมไร้กาจขนาดนั้น และดูด้อยกว่าเชอรี่อองรีหลายเท่าเลยทีเดียว โดยทางเจมมี่เรดนัปนะผมอดีตมิดฟิลด์รูปหล่อของลิเวอร์พูลทีมชั้นนำในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะฮะร่นความเห็นถึงดับฝีเท้าของเอริกคันโตนา ตำนานจอมทัพอหังการของแมนยูโดยระบุว่าได้รับการยกย่องสูงเกินความเป็นจริง เพราะถึงแม้ฝีเท้าจะเก่งกาจแค่ไหน แต่ถึงกระนั้นก็ยังเป็นรองนักเตะหลายๆคนที่ตนเคยดวลกันด้วย เช่นเดียวกับกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสอีกหนึ่งรายที่ครบเครื่องกว่าเห็น โดยเบรเตอร์ได้กล่าวถึงเรื่องนี้มาว่า คันโตนาเหรอเคยมีช่วงเวลาที่น่าจดจำในพรีเมียร์ลีกเขาคือคนที่สร้างความแตกต่างในช่วงหนึ่ง แต่ฟังนะ ผมจะพูดในสิ่งที่อาจจะโดนวิจารณ์ได้ง่ายๆ แต่คุณเชื่อผมสิ ผมเคยเผชิญหน้ากับคู่แข่งฝีเท้าไร้กาจกว่าเขาหลายเท่า คันโตนานั้นมีบางสิ่งที่พิเศษนะ เขาสามารถทำบางสิ่งบางอย่างได้ในช่วงเวลาที่สำคัญ แต่สำหรับคุณนะฮะ เอาเขาไปเปรียบเทียบกับอองรีแล้วก็ ผมคิดว่าทั้งคู่นั้นอยู่กันคนละคลาสเลยทีเดียวนะ สำหรับคันโตนาคนนี้ผ่านการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกกับแมนยูนะฮะมาครองได้ถึง 4 สมัย จากการเซิงแข้ง 5 ปี และตัดสินใจ retire จากวงการด้วยความรวดเร็ว ก่อนที่อองรีจะมาเก็บข้าวของมาอยู่ที่อาร์เซนอลในปี 1999 นั่นเองเอานะผมนี่ก็เป็นคำพูดของทางเจมมี่เบรดแนปนะฮะที่ได้ทางบอกว่าอองรีนั้นดีกว่าเอริกคันโตนาของเราเป็นไหนๆนะผมงานนี้นะฮะโดนดราม่าแน่นอนนะครับไอ้ตูดหมึก เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แมนยูอกหักแข้งเป้าหมายปัดย้ายซบหลังได้รับข้อเสนอจากอีกทีมที่ดีกว่า โดยสื่อประโคมข่าวว่าแมนยูนั้นต้องจำใจรับสภาพแห้วนักเตะเป้าหมายหลักรายหนึ่งแล้วเป็นที่เรียบร้อยหลังล่าสุดมีรายงานมาว่าแข้งรายนี้อาจใจเอ็นเอียงไปที่ทีมคู่แข่งอีกทีมในศึกลาลิกาสเปนซึ่งมีความน่าสนใจมากกว่าในทุกๆด้านนะครับ โดยสปอร์ตสื่อกีฬาชื่อดังตีข่าวรายงานมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมยักษ์ปรับแห่งศึกฟุตบอลอังกฤษอาจถึงคราวต้องรับประทานแห้วซะแล้วหลังล่าสุดนะฮะแข้งเป้าหมายสำคัญที่กำลังจีบอยู่ณเวลานี้ได้ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดว่าจะปฏิเสธข้อเสนอของทัพปีศาจแดงเนื่องจากมองว่าข้อเสนอและก็แรงจูงใจของทีมอีกทีมหนึ่งนั้นที่ยื่นเข้ามาดูน่าสนใจซะมากกว่า โดยก่อนหน้านี้เป็นที่ทราบกันดีว่าแมนยูนั้นพยายามมองหากองหน้าคนใหม่นะฮะเข้ามาเสริมทัพอย่างต่อเนื่อง โดยหนึ่งในนั้นที่เล็งเอาไว้ลำดับต้นๆก็คือมิราเลม ปานิสกองหน้าเชิงสูงของจูเวนตุสแต่ล่าสุดสถานการณ์ดูจะเปลี่ยนไปแล้วจากหน้ามือเป็นหลังมือซะแล้วนะฮะเนื่องจากดาวเตะชาวบอสเนียคนเนี้ย เริ่มเจนใจไปที่อีกทีมซะมากกว่านั่นคือบาร์เซโลนา ทั้งนี้เป็นที่คาดกันว่าบาร์เซโลนานั้นจะมีข้อเสนอตัวเลือกแข้ง 3-4 รายให้กับจูเวนตุสนั้นได้พิจารณาแลกตัวด้วยเช่นกันนอกเหนือจากเรื่องค่าเหนื่อยและก็แรงจูงใจในการคว้าความสำเร็จที่มีมากกว่านั่นเองเอาละผมเป็นว่างานนี้อาจจะมีโอกาสนะฮะที่ทางบาร์ซ่าจะได้ตัว ปานิชคนนี้ไปก็เป็นได้ครับต้องรอดูกันต่อไปนะฮะว่างานนี้ศึกแย่งชิงในตลาดนักเตะนี้ใครจะได้ไป เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ จำใจนายด่านแมนยูโดนรื้อสั่งให้ถอนของเล่นหลังบ้านซะร้นเลยทีเดียว โดยเซอร์คิโอ โรเมโลโกยางอะไหล่ของแมนยูจำใจต้องรื้อถอนของเล่นที่สร้างเอาไว้เอาใจลูกนะฮะบริเวณหน้าบ้านนะผมหลังโดนเพื่อนบ้านร้องเรียนเนื่องจากมองว่ามันเหมือนกับสวนสนุกซะมากกว่าและอาจทำให้ผู้ขับขี่เสียสมาธิเวลาที่ขับผ่านแถวนี้นั่นเอง โดยทางเซอร์คิโอ โรเมโลผู้รักษาประตูมือ2ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ถูกสั่งให้รื้อถอนของเล่นที่ตั้งเอาไว้ในสวนหน้าบ้านของเจ้าตัวในเชสเซียหลังโดนเพื่อนบ้านร้องเรียนนะครับจากการเปิดเผยของ Daily Mail สื่อดังในต่างประเทศนั่นเอง โดยสนามเด็กเล่นดังกล่าวมีการติดตั้งอุโมงค์และก็เด็กเล่นนะฮะความสูงกว่า 14 ฟุต หรือประมาณ 4 เมตรนะฮะสไลเดอร์สูงประมาณ 3 เมตร ปราสาทเด็กเล่นสูงประมาณ 3.6 เมตรและคลับเฮาส์สำหรับเด็กซึ่งมีมูลค่ารวมแล้วประมาณ 20,000 ปอนด์หรือ 760,000 บาทโดยโรเมโลคนนี้ทำขึ้นมาเพื่อเอาไว้ให้โครอี้กับยัสมินลูกสาว2คนเขาเล่นแกล้งเหงานั่นเอง อย่างไรก็ตามสิ่งปลูกสร้างเหล่านี้ไม่ได้รับอนุญาตจากสภาท้องถิ่นนะฮะขณะเดียวกันเพื่อนบ้านของนายทวารยางอะไหล่คนนี้ก็มองว่าของเล่นเหล่านั้นมันเหมือนกับสวนสนุกมากกว่าที่จะมาตั้งอยู่บริเวณพื้นที่อายุอาศัยที่เงียบสงบแบบนี้ ทั้งนี้เซอร์เอล็กซ์ เฟอร์กูสันบรมกุนซือผีแดงก็อาศัยอยู่ใกล้ๆบริเวณที่ครอบครัวนายทวารชาวจีนใต้คนนี้ซึ่งย้ายมาร่วมทัพแมนยูนะฮะตั้งแต่ปี 2015 และส่วนใหญ่ทำหน้าที่เป็นมือสองของดาบิด เด เคอาด้วยเช่นกัน นะผมเป็นว่าเป็นที่น่าเสียใจนะผมต้องโดนรื้อซะอย่างนั้นนะฮะอุตส่าห์สร้างมากับมือ จำนวนกว่าครึ่งล้านเลยทีเดียวนะฮะนี่ครับผมขนาดบ้านคนรวยแถวนั้นนะฮะผมยังโดนขนาดนี้แสดงว่ากฎหมายเมืองนอกนั้นก็ต้องแรงจริงๆนะครับงานนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ แกรี่ชี้แมนยูควรจะจ่ายเพื่ออิกาโรหรือไม่หลังเซี่ยงไฮ้เปิดค่าตัว หลังจากมีข่าวมาว่าเซี่ยงไฮ้กินแรงเซินหัวอยากได้ 20 ล้านปอนด์เพื่อแลกกับการปล่อยโอเดียนอิกาโรให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบถาวรแล้วนั้นล่าสุดแกรี่เนวิลก็แสดงความเห็นมาว่าถ้าเป็นเฉพาะตอนนี้อิกาโรนั้นยังไม่คู่ควรกับการที่ต้องจ่ายเงินในระดับนั้น แต่เสริมว่าอาจจะสมควรที่จะมีค่าตัวแบบนั้นก็ได้ถ้าหากเขายิงได้เรื่อยๆนั่นเอง โดยทางแกรี่เนวิลตำนานแบ็คขวาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะแสดงความเชื่อมาว่าโอเดียนนิกาโรกองหน้าที่ปีศาจแดงยืมตัวมาจากเซี่ยงไฮ้กินแรงเซินหัวยังไม่คู่ควรกับการมีค่าตัว 20 ล้านปอนด์หรือประมาณ 800 ล้านบาท ซึ่งแมนยูนะผมยืมอิกาโร่คนนี้มาร่วมทัพในตลาดช่วงมกราคมที่ผ่านมาเพื่อเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าจากการที่มาคัส แรชฟอร์ดดาวซัลโวสูงสุดของทีมในซีซั่นนี้เจ็บตรงแผ่นหลังจนต้องพักเป็นเวลานานแต่กลับกลายเป็นว่าแข้งวัย30 ปีคนนี้กลับทำผลงานได้อย่างน่าพอใจด้วยการทำไปทั้งหมด4ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด8นัดในทุกรายการ เรื่องดังกล่าวทำให้เริ่มมีกระแสข่าวลือมาว่าแมนยูนั้นอาจจะเซ็นสัญญากับเขาแบบถาวรก็เป็นได้แต่อย่างไรก็ตามไม่นานมานี้มีข่าวลือออกมาว่าซนหัวจะยอมปล่อยอดีตดาวเตะวัตฟอร์ดให้กับทีมของกุนซือโอเลกุนนาร์โซชาก็ได้แต่ว่าต้องได้ค่าตัว 20 ล้านปอนด์ ตามที่พวกเขาตั้งเอาไว้ โดยเนวิลคนพี่ได้กล่าวระหว่างไลฟ์สดบนอินสตาแกรมเครือข่ายสังคมออนไลน์ชื่อดังมาว่า อิกาโร่คนนี้สมควรมีค่าตัว 20 ล้านปอนด์ไหมนั่นเหรออาจจะไม่ใช่ในตอนนี้หรอกนะเขาอาจจะคู่ควรกับการมีค่าตัวขนาดนั้นก็ได้ถ้าหากยังสามารถทำประตูได้อย่างต่อเนื่อง แต่ตอนนี้คุณอาจจะยังไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินถึงระดับ 20 ล้านปอนด์เพื่อเขาหรอกนะนี่นะผมเป็นคำพูดของทางแกรี่เนวิลนะฮะก็ไม่รู้ว่าพี่แกคิดอะไรอยู่นะครับผมบอกว่านะฮะสิ่งที่ทำไปนั้นอาจจะไม่คุ้มค่าตัวอิกาโร่ก็เป็นได้โอ้โหผมนี่เสียดายเลยจริงๆได้ยินแบบนี้มาผม น่าเสียดายอิกาโร่นะถ้าเกิดว่าทีมอื่นเขาสอยไปก่อนแล้วแล้วก็งานนี้แมนยูอาจจะแห้วรับประทานอีกก็เป็นได้ครับ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นนะฮะขอบคุณทุกคนนะครับติดตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณมากๆเลยครับ